นี่เราใช้ผานสองที่ modify มาใส่ดูนะครับ ก็ไม่กินแรงเครื่อง ใช้เราปรับตั้งความลึกได้อย่างที่เราต้องการอยู่ แต่แดดแดดแรงมากเลย อาจจะถ่ายมองเห็นภาพไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่นะครับ แต่เราลองดูบางมุมที่จะมองเห็นชัด โอเค ส่วนที่ถ่ายที่ออกมาก็ ดีครับแนวแผลแนวอะไรกว้าง ลึก การปรับคัดท้ายของผาน ก็จะใช้องศาเดียวกับของผานสามเลยนะครับจะไม่มีผล ในการทำงานเลย การควบคุมรถก็เป็นไปได้โดยง่ายไม่ดึงไม่สะบัดไม่หนักรถนะครับ